ท่านสาธุชน ผู้มีความสนใจในธรรมทั้งหลาย การบรรยายปาฐกถาธรรม คงดำเนินไป ในหัวข้อ ที่ว่าปรมัตถธรรม ต้องกลับมา อาตมาขอย้ำสัจจะ ที่ว่า ศีลธรรมกลับมาโลกาสว่างไสว ศีลธรรมไม่กลับมาโลกาวินาศ ดังนั้นศีลธรรมจึงต้องกลับมา และปรมัตถธรรมก็ต้องกลับมา ในฐานะเป็นรากฐาน ของศีลธรรม ปรมัตถธรรมกลับมาในฐานะเป็นเหตุผล ของศีลธรรมหรือว่า จะเรียกว่า ปรัชญา ของศีลธรรมตามที่เขาเรียกกันก็ได้ และ ความรู้ ข้อนี้ ก็ยังเป็นปรมัตถธรรม คือหัวข้อที่จะได้กล่าวต่อไปว่า ไม่ต้องแตกร้าวกันเพราะมีศาสนาต่างกัน ขอให้มองให้เห็น ความ สำคัญ ที่จะต้องเป็นไปตามกฎเกณฑ์ของธรรมชาติ ว่าเราไม่ต้องแตกร้าวกันเพราะมีศาสนาต่างกัน นี่ก็เป็น เครื่องส่งเสริมศีลธรรม และในบางส่วนก็เป็นศีลธรรมอยู่ในตัว เพราะว่า โลกนี้ต้องมีศาสนาหลายศาสนา และคนในโลกก็จะต้องถือศาสนาต่างๆกัน ดังนั้นหัวข้อที่จะกล่าวในวันนี้จึงมีว่า ไม่ต้องแตกร้าวกัน เพราะมีศาสนาต่างกัน ซึ่งจะได้บรรยายเป็นข้อข้อไป ข้อแรก ก็คือข้อที่ว่าโลก ต้องมีศาสนาหลายศาสนา โลกไม่อาจจะมีศาสนาแต่เพียงศาสนาเดียว ศาสนาเกิดขึ้นมาตามลำดับเกิดขึ้นมาในโลกนี้ตามลำดับตามยุคตามสมัย ตามวิวัฒนาการของมนุษย์หรือของโลก ในสังคม ต่างๆกัน ซึ่งจะเห็นได้โดยไม่ยาก ในสมัยดึกดำบรรพ์ มันก็มีศาสนาในอันดับ เริ่มแรก เกิดขึ้นมาตามลำดับ จนกว่าจะมาถึงศาสนาในระดับที่สมบูรณ์ ตามแต่วิวัฒนาการของมนุษย์ ที่ทำให้จิตใจของมนุษย์ สูงขึ้น ดังนั้นจึงเป็นไปไม่ได้ที่โลกนี้จะมีศาสนาแต่เพียงศาสนาเดียว ใครคิดเช่นนั้น ใครคิดว่าจะมีได้แต่ศาสนาเดียวคงจะเป็นคนบ้า ข้อต่อไปที่จะต้องพิจารณาก็คือว่า คน ต้องถือศาสนา ต่างกัน ตอบอย่างกำปั้นทุบดินก็ว่าเพราะคนมันต่างกันคนมันไม่เหมือนกัน คนจึงถือศาสนาต่างกัน โดยแท้จริง แม้ปากเขาจะพูดว่าถือศาสนาเดียวกัน ก็ยังถือศาสนาต่างกัน แม้ปากจะพูดว่าถือพุทธศาสนา ด้วยกัน แต่ก็ยังมีถือพุทธศาสนาชนิดที่ต่างกัน นี่เป็นสิ่งที่มันมี โดยธรรมชาติหรือต้องมีโดยธรรมชาติ เพราะปัจจัยหลายอย่างหลายประการ ถ้าดูกันภายนอก ก็จะเห็นปัจจัยเหล่านี้คือ ยุค หนึ่งหนึ่งถิ่นหนึ่งหนึ่ง ย่อมมีศาสนาเกิดขึ้นแบบหนึ่งหนึ่ง อย่างเหมาะสมแก่คนในยุคนั้นหรือถิ่นนั้น เมื่อยุคมันเปลี่ยนศาสนามันก็เปลี่ยนแล้วคนก็จะถือศาสนาเดียวอย่างเดิมอยู่ไม่ได้ มันจึงมีคนหลายแบบและหลายศาสนา เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น หรือจะดูกันง่ายๆสั้นๆก็ว่า ต่างคนต่างถือศาสนา เพื่อสืบสกุลของบรรพบุรุษของตนของตน เมื่อสกุลของ บุคคลมันมีหลายหลายสกุลและต่างกัน มันก็มีศาสนาต่างกันถือศาสนาตามแบบแห่งวงศกุลของตนจนเป็นประเพณี นี้ก็เป็นเหตุให้คนถือศาสนาต่างกัน หรือจะดูว่าเหตุการณ์มันบังคับ เช่นมีสงคราม บังคับให้คนเปลี่ยนศาสนา มีอำนาจกองทัพมาบังคับให้คนเปลี่ยนศาสนา อย่างนี้มันก็จำเป็นจะต้องมี การเปลี่ยนศาสนาจึงหมายความว่าถือศาสนาต่างไปจากเดิมจากบรรพบุรุษ หรือว่าอย่างน้อย จะดู เห็นว่า ประโยชน์นั่นแหละบังคับให้คนเปลี่ยนศาสนา เช่นระบบราชการ บังคับว่าต้องถือศาสนานั้นต้องถือศาสนานี้จึงจะรับเข้ามาในระบบราชการ ระบบนั้นระบบนี้ซึ่งเคยมี มาแล้ว คนก็ต้องถือศาสนา ต่างกัน ไปตามความจำเป็น ประโยชน์บังคับให้เปลี่ยนศาสนามีได้ตลอดเวลา ทีนี้บางที การย้ายสถานที่ การแปลงชาติเป็นต้นทำให้ต้องเปลี่ยนศาสนา หรือบางที แม้แต่การแต่งงาน ก็ยังเป็นเหตุให้เปลี่ยนศาสนา ที่ถ้าจะดูถึงปัจจัยในภายในคือในหัวใจของคนเรา บางคนก็มีจิตใจเหมาะสำหรับศาสนาชนิดหนึ่งหนึ่ง โดยหลักทั่วไปท่านถือกันมาแต่โบราณกาลว่า บางคนมี จิตใจเป็นศรัทธาธิกะ ก็มีความเชื่อเป็นเบื้องหน้ามีความเชื่อ เป็นเจ้าเรือน เขาก็ต้องถือศาสนาที่มีหลักเกณฑ์แห่งความเชื่อ เป็นใหญ่ บางคนมีนิสัยเป็นวิริยาธิกะ มีการบังคับจิต เป็นเจ้าเรือน เขาก็ต้องมีศาสนาที่เหมาะสมกับการที่จะเป็นผู้มีจิตเข้มแข็ง บังคับจิตของตนได้ อย่างนั้นอย่างนี้ มันก็มีศาสนาชนิดที่มีการบังคับจิต เป็นหลักใหญ่ เป็นศาสนาของตนของตน ที่บางคนมันก็มี นิสัยเป็น ปัญญาธิกะ คือมีปัญญา เป็นเจ้าเรือน ถือสิ่งต่างๆ ตามอำนาจของปัญญา คนพวกนี้ก็จะต้องมี ศาสนาชนิดที่มีปัญญาเป็นเจ้าเรือนนั่นแหละ เป็นใหญ่นั่นแหละเป็นหลัก นี่ปัจจัยในภายใน ก็ดีปัจจัยในภายนอกก็ดี ล้วนแต่มีอยู่สำหรับทำให้คนถือศาสนาต่างกัน ยิ่งกว่านั้น มันยังมีข้อเท็จจริงที่ว่า ในคนคนเดียวก็ยังถือ ศาสนา ได้หลายศาสนาหรือผสมกันอยู่หลายศาสนา ที่แล้วมาหรือที่กำลังเป็นอยู่เราจะเห็นได้ว่าคนไทยถือศาสนาพุทธปนใส เรียกตัวเองว่าพุทธก็ยังไหว้เทพเจ้า ผีสางเทวดาเป็นสรณะ มาที่สุดแต่ยังไหว้ วิญญาณบรรพบุรุษ อย่างที่เรียกกันว่าไหว้เจ้าไหว้ตรุษจีน ไหว้ศาลเจ้าไหว้หลักเมือง เหล่านี้ ก็เรียกว่า มีพุทธ ควบกันอยู่กับไสยถือศาสนาสองสายสองศาสนา พราหมณ์ที่ทำหน้าที่พราหมณ์ ถือว่าถือศาสนาพราหมณ์ ก็ยังสมาทานไตรสิกขาอย่างพุทธบริษัท ในพิธีต่างๆครอบครัวเดียวกันถือศาสนาต่างกันโดยเสรีภาพ มันก็อยู่กันได้ นี่เรียกว่าคนเดียวถือหลายศาสนา ยิ่งกว่านั้นข้อความนี้อรรถกถายังมีกล่าวว่า ผัวเป็นนายพราน ผัวเป็นนายพรานเมียเป็นโสดาบัน นี่ก็ยังอยู่กันได้ ว่าเรา ในคราวเดียวกันถือศาสนาหลายศาสนาก็ยังอยู่กันได้ แต่ทำไมมันจึงเป็นอย่างนั้น ก็เพราะว่ามีเหตุผลรู้จักถือเอาประโยชน์ ไม่ต้องสร้างสิ่งที่เป็นอุปสรรคกีดขวาง ซึ่งกันและกัน หรือถ้าจะกล่าวทีหนึ่งก็คือไม่ยึดมั่น ถือมั่นด้วยอุปาทานมากเกินไป อย่างหลับหูหลับตา ทีนี้มาดูกันต่อไปถึงข้อเท็จจริง ที่มีอยู่ แม้ในเวลานี้ เกือบจะทุกคน ถือศาสนาต่างไปจากที่ปากมันว่า หรือว่าจดทะเบียน ปากว่าเป็นพุทธ แต่ก็ถือศาสนาใส ถือศาสนาเงิน ซึ่งมีคำกล่าวล้อเลียนว่าปากมันว่า พุทธังสรณังคัจฉามิถือพระพุทธเจ้าเป็นสรณะ แต่ในใจของมันถือว่าสตางสรณังคัจฉามิ ข้าพเจ้าถือสตางเป็นสรณะอันนี้ถือศาสนาเงิน คนถือศาสนาต่างจากที่ปากมันพูด คือใจมันถืออย่างปากมันถืออย่าง การเปลี่ยนศาสนามีมูลมาจากประโยชน์ เพราะว่าเขาถือศาสนาประโยชน์ เราไม่อาจจะถือศาสนาเหมือนกันในโลกนี้ เพราะคนมีเหตุปัจจัยต่างกัน มี นิสัยสันดานต่างกันอย่างที่ว่าบางคนมันมีศรัทธาเป็นเจ้าเรือนบางคนมีวิริยะเป็นเจ้าเรือนบางคนมีปัญญาเป็นเจ้าเรือน ดังที่กล่าวมาแล้ว ศาสนาจึงเกิดขึ้นต่างกัน ศาสนายิวหรือศาสนา อาหรับ เครือเดียวกัน ก็มีศรัทธาธิกะเป็นเจ้าเรือน หรือว่าชาวอาหรับบางเผ่าก็จะมีวิริยาธิกะเป็นเจ้าเรือน ในอินเดีย ดูกันโดยหลักทั่วๆไปแล้วมันเป็นพวกที่มีปัญญาเป็นเจ้าเรือน ดังนั้นความคิดนึก ระบบความคิดนึกมันจึงมีมากมายในประเทศอินเดีย ดูอีกทางหนึ่งเราไม่อาจถือศาสนาเหมือนกันก็เพราะว่าเรามีรสนิยมที่ต่างกัน ครอบครัวเดียวกัน ชอบอาหารต่างกัน แต่ก็อยู่กันได้ บางทีก็จะดีเสียอีกที่ว่าเราไม่ชอบอาหารเหมือนกัน ไม่ต้องแย่งกันหรือแบ่งกันได้โดยง่าย คิดดูให้ดีว่า ศาสนายิว บริษัทไม่กินหมูศาสนาคริสเตียน บริษัทยังกินหมู กินต่างกันอย่างนี้มันก็ ไม่ขัดขวางกัน หมูมันไม่แพง เพราะว่าพวกหนึ่งกินพวกหนึ่งไม่กิน ถ้าเกิดกินพร้อมกันทั้งสองพวกหมูมันก็แพง ในเมืองไทยเราเนี่ย ถ้าเพื่อน ชาวมุสลิมเกิดกินหมูขึ้นมาบ้าง หมูมันก็จะแพงกว่านี้มาก มันก็ไม่เห็นว่ามันจะเป็นประโยชน์ สู้ต่างคนต่างมีต่างคนต่างกิน ยังจะดีกว่า พวกมหายานกินเจไม่กินเนื้อ พวกหินยานก็ซื้อเนื้อได้ถูกลงไปอีก มันเป็นผลของการที่ว่า มันต้องมี ศาสนาหรือลัทธิที่ถือต่างกันแต่ต้องอยู่กันได้ ยิ่งถือศาสนาไม่เหมือนกัน ยิ่งทำให้เราอยู่กันได้สะดวกกว่า เพราะมันต้องเป็นไปตามนิสัยใจคอ ของบุคคลนั้นๆมันฝืนไปไม่ได้ แต่เรามาจัดการให้ในข้อที่ว่าแม้จะถือศาสนาต่างกัน แต่เราก็ยังอยู่กันได้ จะดูศาสนากันในหลายทิศทางหลายรูปแบบดังต่อไปนี้ ศาสนาจำเป็นนี่ศาสนาจำเป็น ข้อนี้เราเห็นได้ที่ว่านักวิทยาศาสตร์น่ะ แท้จริงเขาไม่อาจจะยอมรับระบบ dogmatic system คือบัญญัติเอาเองตามพอใจ ในลักษณะที่มันฝืนหลักวิทยาศาสตร์ให้เชื่ออย่างนั้นให้เชื่ออย่างนี้เป็น dogmatic system แต่นักวิทยาศาสตร์เหล่านั้นเขาเกิดในบิดามารดาที่ถือ ลัทธินั้นมาก่อน เพราะเห็นแก่บิดามารดาเขาจึงยอมถือ หรือประกาศว่าตนถือศาสนา ที่มี dogmatic system นี่ก็เพื่อความสงบเรียบร้อย หรือว่าเป็นการแสดงว่าเคารพขนบธรรมเนียมประเพณีกตัญญูกตเวทีต่อบิดามารดาอย่างนี้ก็ทำได้ นี่เรียกว่าศาสนาจำเป็น มันก็มีคนถืออยู่ ทีนี้ก็มาถึงศาสนาหลอกลวง ในกรณีที่มีการหลอกลวงให้ไปถือศาสนาอื่นคือเปลี่ยนศาสนา ผู้นั้นมันก็ต้องถือศาสนาหลอกลวงไปจนตาย มันถูกหลอกลวงให้ไปถือศาสนาที่ตนเข้าใจไม่ได้ เพราะเอาประโยชน์หลอกเอาไป เขาก็ไปถือศาสนาหลอกลวง ไปจนตาย ถ้ามีการกระทำกันอย่างนี้แล้ว ไม่เท่าไร ในโลกนี้ ก็จะเต็มไปด้วยศาสนาหลอกลวง หลอกลวงตัวเองจิตใจเห็นอย่างหนึ่งแต่ไปถือศาสนาอีกอย่างหนึ่งเพราะเห็นแก่ประโยชน์ แม้จะถือไปอย่างละเมอละเมอตามหน้าประโยชน์ก็ยังเป็นการหลอกลวง นี่เป็นศาสนาหลอกลวงที่ถูกหลอกให้ไปถือ ระวังให้ดีเลิกกันเสียเถิดอย่าทำเลยโลกนี้จะเต็มไปด้วยศาสนาแห่งการหลอกลวง <coughs> ทีนี้ก็มาถึงศาสนา ภรรยา ฟังดูมันก็ตลกขบขันศาสนาภรรยา คนยอมเปลี่ยนศาสนาเพื่อไปแต่งงาน กับ ผู้หญิง ซึ่งเขาพอใจและเขาเกี่ยงงอนให้เปลี่ยนศาสนา คนนั้นก็เปลี่ยนศาสนาเพื่อไปแต่งงานกับผู้หญิงที่ตนรักเหลือประมาณ นี่ก็มีอยู่จริง นี่เขาไม่ได้ทำไปเพื่อศาสนา โดยแท้จริงเพราะไม่เข้าใจ ไม่เข้าถึงหัวใจ ของศาสนานั้นๆแต่เขาก็ต้องถือ มันก็กลายเป็นศาสนาของเมียหรือศาสนาของผัว แต่เขาก็ต้องเอามาถือ ก็ทำให้ถือศาสนาต่างกัน แม้ในครอบครัว เรียกว่า ศาสนาที่ขึ้นอยู่กับประโยชน์ สรุปความในที่สุดก็ว่าคนส่วนมาก ถือศาสนาประโยชน์ ศาสนาประโยชน์นั่นคือเอาประโยชน์เป็นใหญ่ ไม่เอาพระเจ้าเป็นใหญ่ไม่เอาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นใหญ่แต่ถือเอาประโยชน์เป็นใหญ่ให้ได้ประโยชน์กันแล้วกัน บางทีก็เอา พระเจ้าไปขายที่ถูกถูกเอาพระศาสดาไปขายที่ถูกถูก เอาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ไปขายที่ถูกถูก เพื่อประโยชน์นิดเดียว ของตนเองนี่ คนส่วนมากถือศาสนา ประโยชน์ถือศาสนา เพื่อประโยชน์ ที่ถือศาสนา โดยบริสุทธิ์ใจนั่น มันมีกี่มากน้อย ถึงแม้ที่พูดกันว่าศาสนานั่นศาสนานี้ถือแล้วจะได้ไปอยู่ในสวรรค์ นี่มันก็เพื่อประโยชน์ ดูจะมีแต่พุทธศาสนาเท่านั้น ที่ถือแล้วถึงที่สุดแล้วจะอยู่เหนือประโยชน์ไม่ต้องการประโยชน์ เพราะว่าจะต้องสละประโยชน์ทิ้งไป ไม่ยึดมั่นถือมั่นในประโยชน์ใดๆจึงจะบรรลุนิพพานเป็นวิมุตติเป็นความหลุดพ้นจากอำนาจของประโยชน์ ทั้งปวง เรื่องสวรรค์ก็กลายเป็นเรื่องเด็กเล่น เพราะมันเป็นเรื่องของประโยชน์ตามอำนาจแห่งความรู้สึกของคนมีกิเลส ต้องการจะอยู่ดีกินดียิ่งขึ้นไปกว่าที่อยู่ในเมืองมนุษย์ มันเป็นการหลงในประโยชน์อย่างที่สุด เพราะว่าเขาไม่ได้รู้เขาไม่รู้หรือไม่อาจจะรู้ว่าศาสนาที่แท้จริงนั้นเพื่อดับทุกข์ ไม่ใช่เพื่อประโยชน์ตามที่กิเลสต้องการต้องเพื่อดับทุกข์กิเลสเป็นต้นเหตุแห่งความทุกข์ เขาต้องการจะเข่นฆ่ากิเลส หรือว่า เขาต้องการประโยชน์นั่นมันอยู่ที่จิตใจของเขาแต่คนส่วนมากเขาถือศาสนาประโยชน์ และเขาไม่รู้ว่าเขามีความทุกข์ เขาไม่รู้จักว่าความทุกข์นั้นเป็นอย่างไร ส่วนมากจึงถือ ศาสนาประโยชน์ ในชื่อต่างๆกัน ถือศาสนาอะไร ก็เอาศาสนานั้นเป็นเครื่องบังหน้าแสวงหาประโยชน์ตามที่กิเลสต้องการ ไม่ได้คิดที่จะทำลายกิเลสให้หมดไป แล้วอยู่เหนืออิทธิพลของประโยชน์ทั้งปวง อย่างว่า ในพุทธศาสนานี้ สอนให้เห็นความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาเป็นสุญญตาเป็นต้น เรียกว่าความเป็นเช่นนั้นเองของสิ่งทั้งปวง แม้แต่สวรรค์ก็มีความเป็นเช่นนั้น มันก็เลยไม่ปรารถนาแม้แต่สวรรค์ แต่ต้องการวิมุตติคือความหลุดพ้นออกไปเสียจากอิทธิพล เหล่านี้ ไอ้ค่าทั้งหลายค่าของอะไรอะไรอย่างไรอย่างไร อยากจะอยู่เหนือค่า ของสิ่งเหล่านั้น อยู่เหนือค่า เหนือคุณค่าเหนืออิทธิพลของสิ่ง ทั้งปวง แล้วใครสักกี่คน ที่จะถือศาสนาเพื่อจะอยู่เหนือคุณค่าของประโยชน์ทั้งปวง อย่างมีใจ หลุดพ้น เป็นวิมุตติหลุดพ้นไปจากอิทธิพลของสิ่งทั้งปวงในโลกนี้ จนเรียกว่าเป็นโลกุตระ อยู่เหนือโลก ขอให้พวกเรา มาสำรวจดู ศาสนา หลายชื่อ หลายชนิด กระทั่งแยกออกมาเป็นศาสนาของกิเลสศาสนาของประโยชน์ เป็นศาสนาที่ถือตามความจำเป็นก็มีเป็นศาสนาที่ถือ โดยถูกหลอกลวงก็มี กระทั่งว่าศาสนาภรรยาเป็นต้น มันจำเป็นที่ว่ามันยังละกิเลสไม่ได้อยู่เพียงใด ก็ต้องถือหลายศาสนาหรือคนเดียวถือได้ รวมๆกันหลายศาสนาดังนั้นโลกทั้งโลกจึงต้องมี หลายศาสนา โลกต้องมีศาสนาหลายศาสนา แล้วคนก็ต้องถือศาสนานั้นๆต่างกันตามอุปนิสัยของตนของตน เขามีอุปนิสัยแห่งความเชื่อก็ถือศาสนาความเชื่อมีอุปนิสัยแห่งการใช้กำลังจิต ก็ถือศาสนาแห่งการใช้กำลังจิต เขามีอุปนิสัยแห่งปัญญา เขาก็ต้องถือ ศาสนาแห่งปัญญา คนมันก็ต้องถือศาสนาต่างกันเพราะเหตุปัจจัยทั้งภายในและภายนอก มันต่างกันอย่างนี้ คนเดียวในคราวเดียวกันก็ถือ ศาสนาผสมกันอยู่หลายๆศาสนา ตามความรู้ตามการศึกษาตามประเพณีตามวัฒนธรรม ที่ผสมปนเปกันยิ่งขึ้น คนเดียวเลยถือหลายศาสนา นี่ก็เพราะเป็นไปตามอำนาจแห่งประโยชน์ จนกล่าวได้ว่าเขาถือศาสนา ต่างจากปากที่เขาพูดว่าเขาถือศาสนาอะไร หรือจดทะเบียนว่าถือศาสนาอะไร จดทะเบียนว่าถือศาสนาอะไรนั่นน่ะมันเป็นเรื่องโลกโลกเป็นเรื่องชาวบ้าน สำหรับทำหนังสือเดินทางหรือสำหรับจดทะเบียนอะไรบางอย่าง นี่เป็นการแสดงอยู่แล้วว่าเราไม่อาจจะถือศาสนา เหมือนกันทุกคน มันไม่มีทางที่จะเป็นไปได้ และเราไม่ควรจะหลอกลวงซึ่งกันและกันให้เปลี่ยนศาสนาเพราะว่ามันจะทำให้ศาสนามีแต่จะทำให้โลกนี้มีแต่ศาสนาหลอกลวงคือล่อหลอกเอาไปถืออยู่อย่างที่ตัวก็ไม่รู้จัก มันเป็นอันว่า เราไม่ต้องแตกร้าวกันเพราะ มีศาสนาต่างกัน เราไม่ต้องแตกร้าวกันเพราะมีศาสนาต่างกัน เราหาทางให้อยู่ด้วยกัน อย่างสงบสุข เพราะเราต้องมีศาสนาต่างกัน เราก็ต้องหาทางประนีประนอมออมชอมปรับปรุง ให้อยู่ด้วยกันได้ โดยไม่ต้องแตกร้าวกันแม้แต่ว่า สามีถือศาสนาหนึ่งภรรยาถืออีกศาสนาหนึ่งก็ยังอยู่กันได้ถ้าคนมันฉลาด ถ้าคนมันรู้เท่าทันกิเลส และรู้จักความหมายความเป็นคนที่แท้จริง ดังนั้นขอให้ท่านทั้งหลายได้พินิจพิจารณาดูเถิดว่าเราจะต้องไม่แตกร้าวกัน ทั้งที่มีศาสนา ต่างกัน ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญสำหรับ มนุษย์ในโลกปัจจุบันนี้จะต้องทำให้ได้อย่างนี้ หวังว่าท่านทั้งหลาย <coughs> จะได้ขจัด <coughs> ปัญหานี้ให้หมดสิ้นไป แล้วมีศาสนาชนิดที่เป็นประโยชน์แก่ ความสุข ของแต่ละคนอยู่ ทุกทิพาราตรีกาลเทอญ